ตรงนี้น่าจะเป็น ต่อที่พัก ลูกอะไรครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถอดแว่นตากันครับผมมองไม่เห็น สายตาสั้นครับท่านผู้ชม อู้ นี่ครับ ผลไม้ได้กินได้ไหมครับท่านผู้ชม ต้นไม้ ต้นใหญ่มากครับ อยู่บน หน้าบ้าน สภาพ ของบ้านพัก นี่เลยครับผม ผนังด้านข้างฝั่งนี้ แตกพื้น ทรุด เอียงพร้อมที่จะ ถล่มไปด้านโน้นครับ อันนี้คือบ้านหลังแรก อีกหลังอยู่ใกล้กัน ชมบรรยากาศไปพร้อมกัน โอ้ ลองเปิดไฟด้วยครับ โอ้โหพังหมดนะนี่ ใช้ผ้ามัด ดูจั่ว พร้อมที่จะ ตกใส่หัวคนได้ครับ กุฏิ วัดร้างกลางป่าก็ได้ครับเนี่ย อยู่ห้องนี้นะครับ โอ้นี่ มีพระด้วยครับ พระพุทธรูป องค์เล็กๆตรงหน้าต่าง อีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้น่าจะเป็น หลังไว้สำหรับ ทำประกอบอาหาร นี่ครับ นี่ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศ กลางป่าเขาลำเนาไพร วันนี้ผมได้มีโอกาส ได้มาเจอ บ้านร้างสามหลัง ในป่าแห่งนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม เราจะเดินขึ้นไป ชมบ้าน ร้างสามหลังแห่งนี้ครับ ขออภัยเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขานะครับที่ ผมได้เข้ามาถ่ายทำ หากมีอะไร ผิดพลาดประการใดขออภัย ไว้ด้วยแห่งนี้ครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ต่อที่พัก ลูกอะไรครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถอดแว่นตากันครับผมมองไม่เห็น สายตาสั้นครับท่านผู้ชม อู้ นี่ครับ ผลไม้นี่กินได้ไหมครับท่านผู้ชม ต้นไม้ ต้นใหญ่มากครับ อยู่บน หน้าบ้าน บรรยากาศตอนนี้ก็เกือบๆอีก30 นาที1 ทุ่มครับ สภาพ ของบ้านพัก นี่เลยครับผม ผนังด้านข้างฝั่งนี้ แตกพื้น ทรุด เอียงพร้อมที่จะ ถล่มไปด้านโน้นครับ อันนี้คือบ้านหลังแรก อีกหลังอยู่ใกล้กัน เห็นไหมครับท่านผู้ชม ความรกของป่า อุ้ยอุ้ย เก้าอี้ นี่ห้องน้ำนะครับ ผม มาถ่ายเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ ชมบรรยากาศไปพร้อมกัน โอ้ ลองเปิดไฟด้วยครับ โอ้โหพังหมดนะนี่ ใช้ผ้ามัด สุดๆเช่นกันครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นเขา ดูจั่ว พร้อมที่จะ ตกใส่หัวคนได้ครับ หลังคากระเบื้องแตก จะว่าไปแล้วก็เหมือนกุฏิพระครับ เพราะว่าน่าจะเป็นวัดร้างกลางป่าได้นะครับเนื่องจากว่าหนึ่งสันนิษฐานคือ มีผ้าเหลืองเยอะ ทำเป็นเหมือนกุฏิ วัดร้างกลางป่าก็ได้ครับเนี่ย อยู่ห้องนี้นะครับ โอ้ นี่ มีพระด้วยครับ พระพุทธรูป องค์เล็กๆตรงหน้าต่าง น่าจะเคยเป็น กุฏิ วัดร้างกลางป่าอาจจะเป็นสำนักสงฆ์ อีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้น่าจะเป็น หลังไว้สำหรับ ทำประกอบอาหาร นี่ครับ โอ้โห นี่คือความ เป็นมนต์เสน่ห์ของ บ้านร้างวัดร้างกลางป่าแบบนี้ครับ ผมก็เลย ถือโอกาสอยากจะพาท่านผู้ชม ไปชมบรรยากาศด้วยกันนะครับครั้น หลายคน หรือน้อยคนนักครับผมว่าที่จะได้มาโอกาส แบบนี้ก็ มีแต่เพียงได้ ชมผ่านสายตาผ่านเลนส์กล้องโทรศัพท์ นี่ครับ ตรงนี้เคยเป็น โอ้จานดาวเทียม ไม้พื้นก็ยังดีครับ เป็นแผ่นๆแต่ว่าสภาพ เอียงพร้อมที่จะไม่กี่ปีครับมีโอกาสที่จะ เซล้ม นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ ความ คลาสสิกความ มีเสน่ห์ เดี๋ยวผมจะมุดออก ทางเดิมครับ เดี๋ยวเข้ามาลึกเดี๋ยวอยู่นานก็จะอันตรายแล้วก็ยุง มันยุงป่ากัดผมเยอะด้วยครับ คันไปหมดครับตัวนี้ ใส่เสื้อแขนสั้น ความจริงต้องเตรียม เสื้อแขนยาวเสื้อคลุม นี่ครับ ใจจริงก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชม ทุกซอกทุกมุมไปด้วยกัน ความเก่า แต่ก่อนก็ อาจจะเป็นที่พำนัก สงฆ์ของพระ มาปฏิบัติธรรม แต่อาจจะด้วยหลายสาเหตุที่ ไม่สามารถอยู่ต่อได้ปล่อยให้เป็นที่รกร้าง ว่างเปล่าในป่าแบบนี้ครับ ด้านหลัง นี่คือด้านหลังครับ ไม้บางชิ้นก็ยังแน่นอยู่ นี่ครับ พังโยไปอย่างนี้แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆ หายใจไม่ทันครับ ทำคลิปต่อๆไปเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมอยู่เรื่อยๆครับ ถ้าทำคลิปแล้วไม่มีคนดูก็หมดกำลังใจเช่นกันครับ แต่ว่าก็ค่อยๆเป็นค่อยไปครับผม ช่องเล็กๆ ทำคนเดียวถ่ายคนเดียว สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ